กฎอีมาน มีทั้งหมด6ประการนะฮะประการที่1ก็คือ การที่เราศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการศรัทธาต่ออัลเลาะห์เนี่ยครอบคลุมถึงการศรัทธาในการมีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการศรัทธาที่ถ้าหากว่าเราจะมาทำความรู้จักก็คือ1คือการยอมรับว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้สร้าง เป็นผู้ให้ริสกีกับเราเป็นผู้ที่ประทานปัจจัยชีพต่างๆให้กับเรา แล้วก็ต่อมาคือการยอมรับว่าเราจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และการที่เราจะต้องรู้จักทั้งนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานและที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวบอกกับเราไว้ในหะดีษประการที่2ก็คือการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการ สร้างบรรดามาลาอิกะฮ์มาจากรัศมีและมาลาอิกะฮ์ก็ทำหน้าที่นะฮะไม่มีการฝ่าฝืนอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้แต่สติปัญญากับบรรดามาลาอิกะฮ์มาลาอิกะฮ์ไม่มีชะฮวะห์ไม่มีอารมณ์ใฝ่ต่ำจะทำตามคำสั่งต่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นเราต้องศรัทธา ถึงมาลาอิกะฮ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวชื่อให้เราได้รู้และที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวชื่อไว้ให้กับเราได้รู้ในอัลกุรอาน และเราต้องศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ถึงงานที่บรรดามาลาอิกะฮ์ได้ทำและได้ปฏิบัติที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรา นะครับ ประการที่3การศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ ซึ่งมีอยู่2ส่วนด้วยกัน อันที่1ก็คือการที่เราศรัทธาต่อคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาให้กับ บรรดานบีทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ท่านนบีมูซาได้รับคัมภีร์เตารอตท่านนบีอีซารับคัมภีร์อินญีลท่านนบีดาวูดรับคัมภีร์อัซซะบูรและบรรดานบีต่างๆที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางคัมภีร์มาให้กับเราเราต้องศรัทธาว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ประทานคัมภีร์มาให้กับบรรดานบี และส่วนที่2ก็คือการศรัทธาต่อคัมภีร์อัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและให้เราได้รู้ว่าคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ปกปักรักษาเอาไว้และเป็นคัมภีร์ที่เป็นคัมภีร์สุดท้ายถ้าหากว่าสิ่งใดก็ตามค้านกับอัลกุรอานให้เรายึดถือในสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอาน ประการที่4นะการศรัทธาต่อบรรดารอซูลให้เราได้รู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ แต่งตั้ง คัดเลือกบรรดานบีเนี่ยมาจากมนุษย์ธรรมดา และอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้คัดเลือกจากบรรดานบีเนี่ยขึ้นมาเป็นบรรดารอซูล และอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คัดเลือกจากบรรดารอซูลเนี่ยให้มาเป็นอุลุลอัซม์คือบรรดารอซูลที่มีความหนักแน่นก็คือท่านนบีนูฮ์นบีอิบรอฮีมท่านนบีมูซานบีอีซาและก็ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และอัลเลาะห์ตะอาลาก็คัดเลือกท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นรอซูลท่านสุดท้ายให้เราได้ปฏิบัติตามแนวทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมา แล้วท่านนบีได้ถูกวางมาเพื่อให้เราได้เชื่อฟังบรรดานบีให้เราได้ปฏิบัติตามสิ่งที่นบีได้วางมาและก็ให้เราได้ยับยั้งสิ่งที่บรรดานบีได้ห้ามเราไว้ ประการที่5ของรุกนอีหม่านก็คือการศรัทธาต่อวันกิยามะห์ วันกิยามะห์ก็คือวันสิ้นโลก แล้ววันกิยามะห์เนี่ยมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็คือวันตายของเรา วันตายนับว่าเป็นกิยามะห์เล็ก และส่วนที่สองก็คือวันกิยามะห์แห่งการฟื้นคืนชีพที่มุสลิม หรือว่ามนุษย์ทุกคนทั้งมนุษย์และยินนะทุกคนจะต้องทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์เพื่อรับการสอบสวน เพื่อรับการชั่งตาชั่งความดีความชั่ว เพื่อรับการที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะได้ไปสวรรค์หรือว่าไปนรก ถ้าหากว่าความดีของเรามาก เราก็จะได้ไปสู่สวรรค์ ถ้าหากว่าความดีของเราน้อย เราก็จะได้ไปสู่นรก และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปฏิญาณตน การที่เรายอมรับว่าเราทำการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว และไม่ตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ สิ่งนี้นะทำให้เราได้รอดพ้นในวันกิยามะห์ ทุกคนอีหม่านข้อที่6ก็คือการยอมรับกฎเกณฑ์ต่างๆว่าการกำหนดนั้นมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะก็คือให้เราได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาประสบกับเราเนี่ยคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดมา เพื่อเราจะได้รู้ว่าพอเวลาที่เราทำอะไรไปเนี่ยหรือเวลาที่อะไรที่มาเกิดขึ้นกับเราเนี่ยคือการที่เรารับบททดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเวลาที่เรายอมรับในเรื่องของกอฎอกอดัรมันทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความง่ายดาย เพราะเวลาที่เราเจอแต่เรื่องดีเราก็ขอบคุณอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เวลาที่เราเจอบททดสอบอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะพร้อมที่จะอดทน เพราะสิ่งนี้เนี่ยมาจากอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ต้องการที่จะทดสอบเราเพื่อจะได้รู้ว่าเราเนี่ยมีความอดทนไหม ถ้าเราอดทนแล้วก็ยอมรับในกฎเกณฑ์ที่อัลเลาะห์ได้วางมา อัลเลาะห์ตะอาลาก็ตอบแทนเราด้วยกับผลบุญ ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามมูลนิธิปันความรู้ไว้ในทุกช่องทาง